ปิ๊บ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 
นี่แหละครับ เป็ดก็ต้องปล่อยออกจากคอกให้ออกมาย่างเล่นครับ ผ่อนคลาย เป็ดจะได้คลายเครียดครับ ให้เล่นน้ำ เป็ดจะได้แข็งแรงครับ แฮ่งคอกกว้างเท่าใดแฮ่งดีครับ เพราะว่าเป็ดก็จะได้มีบริเวณย่างเล่นครับ มีสระน้ำแฮ่งดีครับ เนี่ยครับ แบบนี้ครับ เป็ดก็จะได้เล่นน้ำเล่นหยังครับ ได้ผ่อนคลายคลายเครียดอะครับ อยู่แต่ในคอกหลายก็ขาก็อ่อน บ่ค่อยแข็งแรงครับ ต้องปล่อยออกมาเล่นนอกคอกจั่งซี้ล่ะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับ สวัสดีเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าครับผม มื้อนี้พ้อกับบ่าวอีสานคือเก่าครับ มื้อนี้พ้อกันยามแลงครับ มื้อนี้สิมาให้อาหารเป็ดครับ เป็ดไอ้บาบารี่ครับ เลี้ยงไว้สองชุดครับ ชุดละ 200 ตัวครับ ชุดแรกก็เป็นเป็ด 3 เดือน ชุดที่สองเป็นเป็ด 2 เดือนครับ ครับ พาไปเบิ่งครับ พาไปเบิ่งเป็ดครับผม ครับพี่น้อง ครับ อยู่ฟาร์มเป็ดครับ เพิ่งให้อาหารไปครับเนี่ย อันนี้เป็ดน้อยได้ 2 เดือนครับ เป็ดชุดแรก เอ้ยชุดที่สองครับ 2 เดือน เป็ด200 ตัวครับ เบิ่งบรรยากาศรอบ ฟาร์มเป็ดครับ นี่เป็น สระน้ำนะครับ นี่เจ้าของฟาร์มครับ <laughs> นี่เจ้าของฟาร์มของตัวจริงครับ
ครับนี่เจ้าของฟาร์มครับ แม่สุวรรณครับเป็น แม่ของบ่าวอีสานเองนะครับ บ่กล้าเข้ากล้องครับ <laughs> อยากอายครับ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกฟาร์มหนึ่งครับ อันนี้เป็นฟาร์มเป็ด เป็ดใหญ่ครับ เป็ด3 เดือน อันนี้พ่อจับขายแล้วครับ เป็ดครับ อันนี้ก็ ให้อาหารครับ ให้อาหารไปแล้วครับ ครับ อันนี้เป็ดไอ้3 เดือนครับ
ครับเป็ด3 เดือนนี่ก็พอจับขายได้แล้วครับเพราะว่าคัน เลี้ยงไปโดนกว่านี้ก็ เพิ่มต้นทุน ขึ้นมาอีกครับ
กินอาหารอิ่มแล้วครับ ครับ ให้เบิ่งบรรยากาศ รอบๆฟาร์มเป็ดครับ นี่ครับ ที่กั้นผ้าเขียวไว้สูงๆนี่ก็ย้านเป็ดมันนั่นออกครับ ย้านมันบินนะครับ นี่ครับ กั้นต่ำๆนี่บินออกได้เลยครับเป็ด ต้องกั้นไว้สูงๆครับ ผ้าเขียวรอบไปสระครับ น้ำก็ลดแล้วครับ น้ำแห้งครับ เหลือบ่หลายแล้ว นี่ครับ มาเบิ่งบรรยากาศรอบๆฟาร์มเป็ดครับ ครับผม คลิปนี้ก็ลากันไปส่ำนี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกับบ่าวอีสานด้วยครับ ครับผม ครับ สวัสดีครับ